กดไลค์กดแชร์ปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็นและมีสมาธิในการฟังเรื่องนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนพี่แทนอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วครับพี่แทนจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เชิญครับพี่แทนเชิญได้เลยฮะ
ก็เรื่องเนี้ยที่นึกได้พอดีน้องอีฟยังอยู่ตามมาจากฝรั่งเศสแล้วก็เดี๋ยวจะกลับวันที่10ก็จะไป วาเลนไทน์กันที่บ้านเขานะที่ฝรั่งเศส
ครับ
หลานผมเนี่ยเป็นลูกน้องสาว ใช่ไหมครับแล้วก็
ฮะ
พี่ชายผมพี่เทมอ่ะเขาก็จะมีสองคนผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้ชายคนแรกก็ชื่อแม็ก ที่ว่าเคยรู้สึกเคยเล่าเรือนหอยเฮี้ยนกับ เป็นคุณตั้นนะสมัยนั้น คนนี้แหละ
ฮะ
คนนี้เขาแต่งงาน ตอนนั้นนะแล้วพอดีผมไปรู้จักเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อต้อม เขาเก่งเรื่องดอกไม้อะไรเงี้ยก็สั่งดอกไม้นอกเข้ามาขายอะไรเนาะแล้วก็ เป็นร้านจัดดอกไม้ดังด้วย
ฮะ
ทีนี้พอผมไปดูราคาเขาจัดเนี่ยแพงมากบอส
ฮะ
คือแพงแบบโอ้โหแบบมันจะแพงไปไหน ก็ผมใช้ดอกไม้จากนอกอะเนาะกุหลาบก็จากฮอลแลนด์ไอ้นู่นไอ้นี่
ฮะ
ทีนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ผมก็มาคุยกับคุณแม่ไงคุณแม่บอกแพงก็ลองดูคนอื่นแม่อะไรบอกถ้าจัดไม่ดีก็ไม่ได้นะเพราะมันเป็นโรงแรม5 ดาวเลยที่ไอ้เจ้าแม็กเนี่ยเขาแต่ง
ฮะ
ตรงสี่แยกราชประสงค์เลยอ่ะ ไม่ต้องบอกไว้ตรงพระพรหมเอราวัณว่าโรงแรมอะไรนั่นแหละ
ครับ
พี่ชายผมก็ หน้าใหญ่ใจโตไงต้องเอาโรงแรมนั้นหรูๆคนรู้จักทั้งลูกสะใภ้ทั้งลูกชายเขาเยอะอะไรเงี้ยนะ
ฮะ อา
เราก็จะจัดพอดี รู้สึกจำไม่ผิดว่าไปเจอช่างแต่งหน้าที่เคยแต่งหน้าน้องสาวเขาน้องสาวก็แต่งงานก่อนไงน้องสาวแต่งงานก่อนพี่ชายเขาก็แนะนำมาเอาเพื่อนหนูไหมล่ะ เนี่ยจะจบปีนี้เลยปีสุดท้ายเขาเรียนอยู่ราชภัฏที่หนึ่งแหละ
ฮะ ฮะ
แถวสำเสนน่ะ ที่คุณตั้นเรียนจบมันน่ะเราไม่ถามว่าราชภัฏอะไร
ฮะ ฮะ
นะแล้วเสร็จแล้วเขาก็มีสี่คนก็เลยลองดูเขาก็ดูสมัยก่อนมันจะเป็นอัลบั้มนะผลงานที่เขาถ่าย งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รับจัดหมดเป็นคนมีฝีมือเลยในกลุ่มไม่รู้เขาเรียนค่ากรรมหรือเปล่าตอนนั้นนะ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเขาอ่ะบอกกับผมมาราคาโอ้โห บอสถูกกว่ากับ10 เท่าอ่ะ
อา
ของไอ้ร้านเพื่อนผมเนี่ย แล้วดอกไม้ก็ไม่ได้แตกต่างแต่เขาก็บอกเขาใช้ดอกไม้ในไทยเนี่ยนะแต่เขาจะไปซื้อแถวปากคลองตลาด
ครับ ฮะ
สมัยนั้นต้องแปลว่าต้องรู้ปากคลองตลาด เป็นตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดถูกไหมเยอะ
ใช่ใช่ ครับ
เยอะมากก็ใช้ที่นั่นนะอาจจะเบิกก่อนบ้างอะไรเพราะไม่มีทุนเยอะ
ครับ
จะเอาดอกไม้อะไรเดี๋ยวเขาจะบอกแล้วก็จะบอกงบมาแล้วก็ เราก็จ่ายไปตรงนั้นแล้วก็จ่ายค่าแรงมาทีหลัง
ครับ
เขาก็พูดงี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยผมก็บอกเอาลองดูสิเพราะว่าดูจากผลงานแล้วก็มาบอกกับคุณแม่ผมบอกว่า มาบอกกับคุณย่าเอจแม็กบอกว่าโอ้ฝีมือดีเลยคุณแม่สวยด้วยแล้วก็เป็นเด็กนักเรียนน่าสนับสนุนเขาจะได้มีทุนการศึกษาในเขาปีสุดท้ายแล้วก็จะจบปริญญาตรีอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ปรากฏวันที่มาจัดออกไม้โรงแรมเนี่ยเขามากัน4 คนตอน
ครับ
มีน้องอยู่คนหนึ่งคือบอกก่อนนะ3 คนเนี่ย คือเขาเป็นเพศที่3นะ
ครับ
พูดง่ายเป็นเกย์3 คนแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงสวยมาก
ครับ
สวยเลยอะ แบบ หน้าตารูปร่างคือสวยเลย พูดไงแบบบอกว่าเห็นแล้วแบบ ผมยังแซวเลยประกวดนางนพมาศนนท์เนี่ยได้เลยเนี่ยน้องคนเนี้ย
ครับ
ชื่อตุ้ม ผมก็ไม่รู้จนกระทั่งเพื่อนเขาใน3 คนมากระซิบบอกพี่ผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิง
อ้าว
บอกเฮ้ย มันจะไม่ใช่ ผู้หญิงได้ไงก็เสียงมันพูดกับพี่มันก็พูดกับพี่ตัวมันเล็กนิดเดียว160 กว่าเอง
อา
ตัวเล็กรองเท้านิดมือนิดแต่หน้าสวยหน้าหวานเลยตากลม
ครับ
คิ้วเข้มตากลมเขาบอกเพื่อนหนูเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คนเนี้ยจัดดอกไม้เก่งเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ อีกคนหนึ่งอาจจะมีฝีมือการแต่งหน้าดีคนนั้นนะเขามาจัดดอกไม้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสคิดอะไรแล้วก็เขาก็ให้เบอร์ไว้ตอนนั้นนะ
อืม
เขาก็พิมพ์มาเป็นกระดาษเหมือนพิมพ์ที่โรงเรียนอ่ะ
ครับ
แค่นำบัตรแต่ใหญ่หน่อยก็ให้ผมก็มาเก็บบอกพี่มีงานอะไรบอกนะเพื่อนฝูงบอกเลยนะหนูคิดราคาให้พิเศษเลยอะไรเงี้ย
อา
พอเขาจัดเสร็จอะไรไอ้เจ้าแม่เขาแต่งงานนั่นแหละพอเขาก็ไปหาซื้อคอนโดที่กลายเป็นเรื่องเรือนหอเฮียน
อา
ที่เจ้าของหอโดนไฟไหม้อ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บ ตอนเนี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรคือก็ แยกกันนะเนาะไม่ได้อยู่ผมก็ไปไปมาตอนก็เปิดร้านอาหารอยู่ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียด้วย
ครับ
ที่ว่าไปจ้างไอ้เด็ก ที่เคยเล่ากลางวันนะเนาะ
ครับ
ตอนนั้นไม่ใช่คุณออนมั้งเป็นคุณป๋องไม่รู้ ที่เด็กโดนผีหลอกที่ออสเตรเลียผมก็ไม่ได้มีอะไรก็ห่างกันไปจนกระทั่งผมกลับมาปั๊บเนี่ยไอ้เจ้าอีฟเนี่ยเขากลับมาไอ้เจ้าอีฟมันคือน้องลูกของน้องสาว
ครับ
ที่ว่าอยู่ฝรั่งเศสทำร้านอาหารอยู่ฝรั่งเศส
ครับ
ก็มาเที่ยวเสร็จแล้ววันนั้นน่ะมันจะจับดอกไม้หรือทำอะไรไม่รู้มันบอกลองไปดูดอกไม้ซิว่าเมืองไทยมีดอกไม้อะไรบ้าง เดี๋ยวขายฝรั่งเศสไม่ฝรั่งเศสนี่จะของแพงมากดอกไม้แพงคือดอกไม้ที่จะสั่งมาจากฮอลแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาก็มาดูเมืองไทยว่าตลาดดอกไม้เป็นไงก็ชวนผมไปเที่ยวแล้วตอนนั้นก็คือสะพานพุทธมันยังขายของอยู่ปออนนึกออกไหมมันจะมีตลาดกลางคืนที่เป็นสะพานพุทธตอนเคยไปไหม
ครับ เคยครับ
ผมยังไปได้เข็มขัดสวยๆไม่เลยเป็นของรีวาย
ครับ
ตอนนั้นก็ไปเนี่ยแหละไปงานเพื่อนไอ้อีฟก็ไปอีก2 คนเจียวเจ้าเจ้าจะไปกันก็พาไปเดินเดินอยู่กำลังไปดูดอกไม้ดอกกุหลาบ ที่เขาบอกเขาสั่งมาจากนอกแล้วแช่เย็นไว้ในอยู่ในตู้เย็นอะไรเงี้ยกำลังปุ๊บอยู่ดีๆเดินสวนมีคนล่อนเล่เดินสวนผมมาปะออน
ฮะ
เป็นผู้หญิง ผมบลุงพลังโอ้น่ากลัวกระเซาะกระเซิงเดินมาถึงมายื่นมือตรงหน้า ขอเงินไปซื้อข้าวกินหน่อยสิ ผมก็หันไปมองเนาะไอ้อีมันก็มองหน้าแปลกๆผมก็หันไปมองผมเห็นดวงตาเขา
ฮะ
ในผมอะนึกออกไหมตรงที่ตลาด
ฮะ
ประคองตลาด เอ๊ะไอ้คนล่อนเล่เหมือนสติไม่ดีทำไมกูคุ้นหน้าจังเลยวะ
อา ฮะฮะ
มองเท่าไหร่ก็เกาหัวคิดยังไงก็คิดไม่ออก มันผ่านตาที่ไหนวะ แต่มันไม่ใช่ในลักษณะเนี้ย
ฮะ อา
พอหันมาอีกทีพอเขาเงยหน้าเขาเรียกชื่อผมอะ
อา
เออใช่พี่แทนนะป่ะเราก็อุ้ย หนูชื่ออะไรอ่ะ แหมทำเป็นจำตุ้มไม่ได้
โอ๊ย
มันคือไอ้เด็กคนที่ จับดอกไม้ให้ผมอะ
ที่บอกว่าสวยมากอะนะพี่
ที่ว่าสวยจับดอกไม้ที่โรงแรมตรงราชประสงค์อะแต่มันเกือบประมาณ10
ฮะฮะ
ปีแล้วว่า
ฮะ
ผมไม่ได้นึกแต่ผมจำลูกตาเขาได้ผมเพราะคราวแรกผมตะลึงคือเขาสวยเข้าใจไหมที่งานนั้นน่ะ
ครับ
มันก็เหมือนภาพจำเลยจำอยู่แต่ตอนนี้สภาพเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วผมก็เซอะกระเซิงและแต่งตัวก็ค่อนข้างมอมแมมแต่ก็ยังดูใส่เสื้อผ้าดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าหิวข้าวผมก็เลยบอกอีฟ ในกระเป๋าหนูมีเท่าไหร่ให้ไปก่อนเดี๋ยวจะมาเอาที่เขาก็หยิบให้ก้อนหนึ่งอ่ะเอาแล้วก็ตรงนั้นน่ะมันจะมีร้านขายเหมือนก๋วยเตี๋ยวหรือเย็นตาโฟอะไรไม่รู้บอกหิวไหม
ครับ
ผมก็สั่งก๋วยเตี๋ยวให้อะไรเงี้ยก็สั่งบอกให้นั่งกินบอกแม่ค้าเดี๋ยวเก็บตังค์กับผมอะไรเงี้ย พอเสร็จปุ๊บ พอกินเสร็จอะไรเสร็จผมก็เดินซื้อของก็ไปเดี๋ยวมายกมือไหว้ไปแล้ว เราก็จำได้ว่าบ้านเขาเนี่ยเขาเคยบอกว่าบ้านเขาอยู่แถวนวมินทร์
เออ
แล้วบอกแล้วหนูอยู่ที่บ้านนะว่าตอนเนี้ยไม่อยู่แล้วอึดอัดมาอย่างเงี้ยดี อะไรนะอิสระ ไม่ต้องบอกที่บ้านนะแล้วเขาก็เดินไปตรงข้ามสะพานไอ้ตรง
ฮะ
ทางไปสนอะไรนะพระราชวังอ่ะ
ครับ
ตอนนี้ออกไหมผมก็ไปจอดรถอยู่แถวนั้นเรียบริมคลองกับหลานไง
ครับ
แล้วก็เดินเขาไม่สนใจนะเดินหันหลังมาโบกมือเงี้ยแล้วก็ไปเลย
ฮะ
ก็ถามแม่ค้าบอกเนี่ยคนรถแรกคนนี้แม่ค้าเห็นหน้าหรือยัง เขาไปให้หายพี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายเวลามาก็จะสะอาดหน่อยพออยู่ 7-8 วันดำนะเสื้อผ้าดำเขาก็จะหายไปแล้วเขาก็มาอย่างนี้อีกไม่รู้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ไหน ผมก็
เออ
เริ่มงงเนาะแต่ผมจำได้เลยมันให้ที่อยู่ผมว่ามันพิมพ์เป็นกระดาษอะกับเบอร์โทรศัพท์เป็นบ้านของไอ้คนชื่อต้มนี้ด้วย
ครับ
4 คนนี้มีเบอร์หมดเลยนะเอาไว้เรียกอย่างเงี้ย
ฮะ
ผมก็เลยตัดสินใจขับรถไปบ้านแม่อรุณอมรินทร์มันไม่ไกลนะขึ้นปิ่นเกล้าไปเลี้ยวซ้ายแม่บอกมาทำไมกันดึกดื่นวันเนี้ย
ฮะ
ผมก็ดอกไม้บอกเดี๋ยวมาจัดในบ้านแม่เนี่ยจะกงจะกัน เขาเข้าไปค้นไอ้สมุดเมื่อก่อนเนี่ยที่มันเป็นเล่มอ่ะ
ครับ
คือแล้วที่เก็บไว้อะไรเงี้ยนะ
ฮะ
มันจะเก็บพวกนามบัตรอะไรผมก็ไปดู ปรากฏมันเป็นเบอร์มันเป็นเบอร์บ้านมันไม่ใช่เบอร์มือถือ
ครับ
ผมก็ลองโทรไปดูซิว่ามันจะยังอยู่ไหมอะไรปรากฏมีผู้หญิง ผู้หญิงมีอายุอะรับ
ฮะ
ผมก็ถามบอกว่าอันนี้ใช่บ้านน้องตุ้มไหมบอกใช่ แต่เขาไม่ค่อยอยู่นะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยดีต้องรักษาแล้วเนี่ยพอหมดยา
ฮะ
ก็ไม่ค่อยกินพอให้ยาไปกินเองก็ไปทิ้งแล้วมีพออาการกำเริบแกก็จะเตลิดออกจากบ้าน
ฮะ
แม่เขาพูดเขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเวลามาทีนะแม่ก็หยอดเงินใส่กระเป๋าวิธีนั้นก็จะไปอย่างเงี้ย
ฮะ
เตะผมก็ถามบอกเรื่องอะไร ตอนนั้นอะแม่เขาก็เริ่มเล่าเลยปออด
ครับ
ไอ้กลุ่มเนี้ยหลังจากที่จัด ดอกไม้ผมงานแต่งของเจ้าแม็กอะปออดรู้ไหมเขามีนิสัยสนุกสนาน 4-5 คนเนี่ยก็ตามภาษาของเขาอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็คือถ้าใครบอกบุญมามีบอกว่ามาช่วยหน่อยก็มันจะมีแก๊งที่เป็น เขาเรียกดนตรีของมหาลัยอ่ะของราชภัฏอ่ะไปเล่น
ครับ
ทีนี้จังหวัดที่ผมบอกเนี่ยจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยก็คือมีวัดวัดหนึ่งอ่ะอยู่เลยตัวเมืองไปหน่อยเขากำลังจะหาเขาเรียกอะไรหาทุนสร้างอุโบสถและซ่อมศาลาการประเรียนอ่ะ
ฮะ
ปรากฏเขาก็จัดงานประจำปีคือวัดจะมีประจำปีครั้งละหนใช่ไหม ประมาณ4 วัน 5 วันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ปรากฏว่าเขาไอ้เจ้าเนี่ยเขาไปอาสาไอ้เจ้าของอ่ะไอ้เจ้าของดนตรีอ่ะเขาเป็นคนจังหวัดนั้นที่มาเรียนเป็นนักศึกษา
อืม
ก็อาสาว่าเดี๋ยวจะเอาลำวงมาเล่น คือแต่ละรอบอ่ะปาออสเคยเห็นลำวงบ้านนอกไหมคือแต่ละรอบก็จะใครขึ้นไปโค้งน่ะนางรำอ่ะก็จะแบบเอาตั๋วคนละ5 บาท5 บาทนึกออกป่ะซ
อานึกอื้อก
อตั๋ว
ฮะ
ไปรำใช่แล้วก็เก็บมาเป็นการกุศล แต่ค่าแรงไม่เยอะหรอกให้คนละ100คืนนั้นนะแล้วก็มีรถบัสไปกลับกินฟรีอะไรเงี้ยไปสนุกสนานไม่เหมือนก็ไปทำบุญนะก็ชวนไปก็รวมกับนางรำผู้หญิงด้วยอะไรด้วยเงี้ยเขาก็บอก4
ฮะ
ชุด4 ชุดมาบอกอาทิตย์หนึ่งมาเอาเสื้อผ้านะมาวัดตัวแล้วก็ตัดให้อะไรเงี้ย
อืม
ไอ้เจ้าของหัวหน้าวงอ่ะ เขาก็ขนไปกันเหมารถบัสอะไรเงี้ยถ้าที่แม่เขาเล่านะ ไปเสร็จก็ไปรำวง
ฮะ
คือเพื่อนกลับมาเล่าให้แม่ฟังก่อนจะนำตัวมาสาเหตุที่เขาเสียจริต ป้าออสรู้ไหมเขาไปรำวงเนี่ยความที่เขาสวยแล้วเหมือนผู้หญิง ทุกรอบไม่เคยพลาดบางทีผู้ชายแย่งยื่นตั๋วที่
ฮะ
4-5 ใบซ้อนเลยนะรอบเดียวอ่ะ
ฮะ ฮะ
ก็ได้เงินเยอะนะก็เอาตั๋วนี่ไปใส่ให้หัวหน้าก็คือรอบละ5 บาท5 บาท ปรากฏมีผู้ชายหล่อคนหนึ่งก็คงเจ้าถิ่นน่ะเด็กแถวนั้นนะ
ฮะ
มันก็ทำกุ้มกิ่มขึ้นไปโค้งลำโอ้หมดคงหมดเงินเยอะทุกรอบตั้งแต่หัวค่ำอ่ะ 2 ทุ่มยันตี 2อ่ะ
ฮะ
นักร้องเปลี่ยนไป4 คนละไอ้พวกนี้ยังลำกันอยู่ <laughs> ยังอยู่เลยไอ้พวกเพื่อนก็นินทาเนอะบอกหุ้ยตุ้มมันได้ทุกรอบเลยมันเนี่ยมันใส่ได้เยอะเงินน่ะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตั๋วแล้วก็ไปใส่
ฮะ
ในกระบอกของเขาที่เก็บแล้วก็เดี๋ยวเอามานับว่าจะได้เท่าไหร่แล้วก็จะรวมเงินทำบุญให้กับวัด
ครับ
ปรากฏพอตอนจะเลิกปุ๊บ <coughs> ขอโทษ พอตอนจะเลิกปุ๊บ เขาแอบไอ้เจ้าตุ้มแอบมากระซิบกับเพื่อนอีก3 คนบอกว่าไงรู้ไหม
ฮะ
พี่แดงเดี๋ยวหนูไป กินข้าวนะไอ้ข้างโรงลิเกอ่ะมันมีก๋วยเตี๋ยวอยู่มีข้าวอยู่หนูหิวแล้วก็ไม่นานหรอกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวหนูกลับมาพี่ไปนอนกันก่อนเพราะก็ทางลงฝั่งเนี้ยที่ตรงข้ามกับวัดมันเป็นโรงเรียนมัธยมปะออด
ฮะ
แล้วเขาก็เปิดเหมือนห้องหอประชุมอ่ะ แล้วก็มีห้องน้ำให้นอนพัก
อา
ตอนนี้ออกไหมเอาปิกนิกปูแล้วก็นอนพักกับไอ้พวกที่มาทำงานเนี่ยก็นอนพักบอกว่าเดี๋ยวหนูทานเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อขนมไป
นึกออก ครับ
ฝาก พวกเพื่อนๆด้วยแต่ไปก่อนนะอะไรเงี้ยปรากฏว่าออสรู้ไหมทำไมไอ้หนุ่มนั้นนัด
ครับ อืม
ไอ้หนุ่มที่มาตีทุกรอบมีอยู่คนนึงอ่ะ
ฮะ
แหม ปิ๊งกันอีท่าไหนเต้นกันไปรำกันไปก็แบบนึกออกว่าคือก็คงนัดกันแหละ
อืม
เขาก็แอบย่องปรากฏมันไม่อย่างนั้นมันไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวสิมันไปนั่งอยู่ใต้ต้นโพ แล้วก็พอดรักกัน
อ๋อ
ล้วงกันไปล้วงกันมาก็บอกว่าอุ้ยตรงนี้ก็ยังมีคนผ่านไอ้ผู้ชายว่าอย่างนี้นะ
อา
นี่ไปตรงที่เงียบๆดีกว่าข้างบนศาลาเนี่ย
โอ้
มืด
ครับ
มันเป็นเจ้าถิ่นไงมันก็รู้ตรงนู้นตรงนี้แล้วมันก็บอกว่าเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างเมรุ
อ๋อ
มันเอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ข้างเมรุแต่บ้านนอกมันก็คงไม่กล้าไปบ้านมันเนอะนึกออกป่ะ
เออ ฮะ
มันก็เลยจะขึ้นไปจูจีตามภาษาวัยรุ่นไฟแรงไงมันก็คอเคลียร์กันไปไอ้นี่ก็ไปทั้งชุดรำวงเลยนะไอ้กระโปรงสั้นๆบานๆเหมือนตุ๊กตา
ฮะ อา
ใส่รองเท้าส้นสูงส้นเข็ม4 นิ้วไปมันสวยก็เดินเลาะๆมันก็ปรากฏว่าไอ้บนศาลาประตูมันผลักเข้าไปได้มันไม่ใส่กุญแจ
ฮะ
ผลักเข้าไปมันก็มืด มืดมองไปแต่นี่ไอ้แสงจากในงานวัดมันส่องมาบนศาลาลางๆอ่ะป้าออส
ครับ
เสร็จแล้ว มันไปมันก็มองเห็นไกลๆลางๆโอ้โหพอดีเลยมีโต๊ะ
อื
มีแคร่เขาเรียกแคร่บ้านนอกเขาเรียกแคร่ใช่ไหมไอ้ที่สูงประมาณหน่อยหนึ่ง
ม ระดับเข่านะพี่นะ
มา แค่นั่งอ่ะใช่บนศาลาดีเลยก็จูงมือไปนั่งบนนั้น
ฮะ
ไป อย่างว่าแหละ
อา
ตามภาษาวัยรุ่นจูบกอดกันอยู่บนนั้นอ่ะ
ครับ
ล้วงควักกันอยู่ล้มก็ไปกอดกันมา ไอ้ผู้หญิงเนี่ยไอ้ตุ้มเนี่ยมันมองไปรอบๆมันบอกเฮ้ยพี่ทำไมหนูเห็นเหมือนมีคนเดินวนไปวนมาเราบนศาลาเนี่ยเป็นเงาอ่ะหลาย้คนเลยเต็มไปหมดเลย
โอ้ โอ โอ
มันก็
้
โงหัวขึ้นมามองไม่เห็นมีอะไรเลยเงาต้นโพเงาใบโพมันไหว
ฮะ เออๆ
ไม่ใช่คนหรอกเอามันก็ล้วงต่อจูบกันต่อปรากฏไอ้แค่ที่มันนั่งอ่ะพังเลย
เออ
โครมเหมือนขาหักอ่ะปะออนนี่ออกป่ะ
ครับๆ
หล่นตูมลงไปไอ้เจ็บมันไม่เจ็บหรอกทีนี้อ่ะถึงจุดช็อก
ไม่พี่
หล่นตูมปรากฏไอ้ผู้ชายอ่ะ คำวิ่งจูดหนีไปเลย
เออ
ตอนสงสัยเลยใช่ไหมแค่หักทำไมวิ่งหนี
ครับ
ไอ้ผู้หญิงหล่นลงไปอ่ะ มันไปปะทะกับของข้างล่างคือใต้แค
อ๋อ ใต้แคร่
มันคือเป็นมือคนพนมแล้วกลิ่นเหม็นเน่าฟุ้งเลย
โอ้ โอ้ ย โลงอยู่ใต้แคร่เหรอพี่ หรือเป็นศพ
ไอ้แค่มันไม่ใช่แค่มันเป็นโลงศพ
โอ้เป็นโลงเป็นฝาโลงโอ้ย
มันเป็นสีน้ำตาลแล้วกลางคืนมืดๆป่ะอ๋อ
เออ
นึกออกไหมกำลังหน้ามืดก็ดีไงไปนั่งทำอะไร work กันอยู่ไปชูบนฝาโลงมันก็หล่นลงไปสิ
เออ โอ้ โอ้
ไปล่วงไปล่วงมันก็โครมลงไปอ่ะ เข้าใจป่ะ
ฮะ
คือแล้วศพมันก็แบบมีกลิ่นแล้วคงจะกี่วันเราไม่รู้ไงแต่ทำไมอยู่ข้างล่างเราไม่รู้อันเนี้ยพอหล่นโครมลงไปแบบมันก็เอามือจับเฮ้ยอะไร
อื ม
เป็น แหมตัวคนมันอยู่เราไปกระทาปะทาอย่างงี้ไหมเอาเป็นมือพนมเอาจับเอาทำไมมันเหม็นปรากฏเสื้อเสื้อเปื้อนน้ำเลือดน้ำหนองแบบวิ่งวุ้รองเท้าหลุดข้างบนอันนึงบันไดอันวิ่งก็จะข้ามตัดสนามหญ้าจะไปที่โรงอาหารที่เพื่อนพักอยู่อ่ะ
อ๋อ ฮะ
ไอ้นั่นน่ะเพนแนบเลย รักเอยเตยหอมไหมแล้วเตยเหม็นแล้วทีนี้
เออ
วิ่งไปคว้ามอเตอร์ไซค์ได้เพนแนบเลยจอดข้างเมนอ่ะ
เออ ฮะ
มามันไปในสภาพมันช็อกมากเลยแบบว่าผมมันตั้งหมดเลยนะป้าออสลองคิดดูสิขนาดมันรวบข้างหลัง
ฮะ
เพื่อนบอกผมตั้งหมดเลยไปถึงตัวสั่นเพื่อนบอกอุ้ยมึงอย่าเพิ่งเข้ามาในที่นอนนี่นะมึงไปที่ห้องน้ำเลยมึงไปนู่นเอาสบู่อาบให้หมดมึงถอดชุดมึงออกเลยนะเดี๋ยวกูโยนชุดนอนมึงที่เตรียมมาเนี่ยไปให้
เออฮะ
โยนผ้าเช็ดตัวไปให้มึงฟอกหัวฟอกอะไรให้หมดโอ้โหเหม็นฟุ้งมาเลยอ่ะ
ฮะ
เพื่อนมันรู้เลยมึงไปทำอะไรมาเนี่ยอะไรมันตาเหลือกลานแบบเหมือนคนเสียสติเลยป้าออส
ฮะ ครับ
พออาบน้ำอะไรเสร็จเช็ดตัวปุ๊บ ต้องเอาไปโรงพยาบาลน่ะมันร้องโหยหวนทั้งคืนเลย
อ๋อ
ป้าหนูกลัวแล้วยายหนูกลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพื่อนต้องจับไว้ทั้งคืนอาจารย์ที่คุมไปก็คือต้องดูแลทั้งคืนเลยแล้วก็คือต้องไปเอาไปโรงพยาบาล จนกระทั่งรุ่งเช้าพรุ่งนี้เขาก็ไป
เออ
ที่วัดไงก็บอกว่าเอ๊ะ
ครับ
หลวงพ่อข้างบนมีศพด้วยเหรอมันทำไมเงียบเงียบไม่มีเห็นมีงานมีใครมาเฝ้าศพหรืออะไรเลย
ฮะ
หลวงพ่อที่อยู่อะรองเจ้าอาวาสเขาพูดเลยโอ้ยศพยายพลอยไร้ญาติมันเพิ่งตายยาก็ไม่ได้ฉีดมันเลยมีกิน
อ๋อ
เนี่ย เด็กวัดนะให้หลวงพ่อไปเนี่ยกำลังตามสัปเหร่อมาตอกโลงใหม่ใครว่าเล่นพิเรนแม่งมาพังโลงเนี่ยแล้วรองเท้าผู้หญิงใครส้นสูงสีขาวว่าตกอยู่หน้าบันไดเนี่ยแล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะมันก็ไปตกอยู่นี่สนาม
เออ เออ
มันวิ่งยังเท้าเปล่าไป ป้าออส นั่นแหละมันเป็นเหตุที่มันตกใจช็อกมาก
ครับ
และไอ้ผู้ชายมันก็หายไปไม่มาเลยนะไม่มาถามไม่มาอะไรคือแล้วไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะว่าคือกูเป็นคนแถวนั้นแล้วขับมอเตอร์ไซค์เป็นคนเด็กต่างจังหวัด
เออ
แล้วมันร้องไห้ไปตลอดรถที่รถกลับกรุงเทพเลยนะ จนต้องไปเข้าไอ้สถาบันที่โรคจิตเลยรักษาโรงพยาบาลเป็นปีก็ไม่หายป้าออด
อา
มันจะกลายเป็นอย่างนี้เสียคนไปเลยป้าออดที่เล่าให้ฟังที่ไปเจอนั่นแหละ
ครับ
แม่เขาเล่าให้ผมฟังอย่างนี้เลยว่านั่นแหละเกิดจากมันไปนั่นน่ะไปกอดจูบกับผู้ชายบนโลงแล้วโลงหักลงไป แล้วปรากฏว่าหลวงพ่อบอกเลยว่าศพที่ตายคือชื่อเยพลอยเป็นหมอนวดแก่ไม่มีลูกไม่มีหลานแล้วแล้วก็ไม่มีญาติด้วย
อา อา
สับเลอเขาก็เลยเอามาไว้วัด กำลังจะเผาวันรุ่งขึ้น
อ๋อ
แต่เผอิญไอ้เนี่ยไปนั่งบนโลงของวัดเขาก็บริจาคไว้โลงมันพลุลงไปไงปอด
อานึกภาพออกครับพี่แทน
แล้วมันก็ไปโดน ใช่มันกลัวมากเลย
ซึ่ง
โอ้ยยังเสียดายบอกโอ้ขนาดเสียสติงั้นไปเลยเหรอ
แหม่
คุณแม่บอกใช่แล้วรักษาไม่ค่อยหายพยาหมดก็จะกำเริบ ก็แม่เปิดประตูข้าวไปให้บางทีมันผลักอกแม่ข้าวกระเด็นเลยนะ
อืม คือ
มันบอกว่าผีเยพลอย
เออ คือตัวเขาเองอะ
คือมันกลัวเป็นแบบฝังใจ
ตัว
ใช่
เขาเองเขาก็เห็นเงา ที่เขาบอก เพื่อนชายเขานะพี่แทน
ใช่
คือเขาก็เห็นอยู่แล้ว
เขาบอกห ลายคนด้วยนะเดินเห็นเป็นเงาแต่ผู้ชายมันบอกว่าเป็นกิ่งเงาใบโพ แสงไฟจากในงานวัดเนี่ยมันส่องมาเป็นเงาใบโพไหวแต่ไอ้เนี่ยไอ้ตุ้มมันบอกว่ามันเห็นแล้วเป็นคนเดิน
อืมอืม อืม
มันก็ถามไงว่าอะไรก็ไม่มีอะไร ล้วงควักจูบกันต่อไปก็หล่นโครมไปเนี่ยแหละ
อืม อืมรับน้ำหนักไม่ไหวฝามันก็บาง
ผมก็เลยนึกขึ้นได้เพราะไอ้อีทมันมาพอดีไงคราวนี้มันมาเพราะงานตอนนั้นอะที่ไปซื้อดอกไม้ไปดูดอกไม้แล้วก็ไปเดินตลาด
ฮะ ฮะ
ไอ้สะพานพุทธกันนั่นนะก็เจอไอ้เด็กคนที่ชื่อตุ้ม
ฮะ
ผมจึงสงสัยว่าทำไมหน้าตาฉันคุ้นไอ้คนนี้วะ
ฮะ
ไรบ้างแล้วมันก็เรียกมันจำชื่อผมได้ด้วยนะมันขนาดมันเสียสติมันยังจำได้นะ
ฮะ
ว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมจ้างมันไง
ฮะ
จ้างมันจัดดอกไม้ นะเพื่อนมันก็เลยบอกว่านั่นน่ะตั้งแต่บัดนั้นส้มก็เสียคนไปเลย
อ๋อ
เหลืออีกแค่เทอมเดียวจะจบ โอ้แม่เขาเสียดายมากคือพ่อแม่เขาเป็นข้าราชการหมดบ้านอยู่นวมินทร์เนี่ย
อืม ฮะ
แถวตลาดอะไรนะ
หัวมุม
ซอยสุวรรณประสิทธิ์ไปหน่อยนึงตลาดนั้นน่ะ
อา
ตลาดอินทรักษ์ไปหน่อยนึงเป็นหมู่บ้านหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เขาก็อยู่แถวนั้นอ่ะแต่มันก็หนีออกจากบ้านเรื่อยสติสตางค์มันไม่ดีไงเดินพูดพึ่มบ้ามพึ่มบ้ามเห็นอะไรเอ้ยพอเห็นแม่ก็บอก
ครับ
เป็นเยพลอยกลัวไม่ให้เข้ามา
คือทุกวันนี้น้องก็ยังเป็นอยู่แบบนั้นถูกไหมพี่แทน
ไม่รู้ยังไงเลยเพราะว่าที่ผมไปเจออ่ะเดินไปทั่วแล้วผมเป็นกระเซิงก็คือที่ประคองตลาด
ฮะ
ผมก็เลยให้ซื้อข้าวให้กินแล้วก็แบบให้ตังค์ไปบ้างอะไรเงี้ย
ฮะฮะ
แล้ววันก็เลยไปเอาเบอร์ที่บ้านแม่
ฮะ
เบอร์ที่เขาเคยให้ไว้ว่ายังอยู่เปล่าก็โทรไปบ้านแม่เขาเลยเล่าเรื่องนี้บอกว่าเขาก็ร้องไห้นะบอกลูกเขาคนเดียวด้วยเสียคนไปเลย
อืม
ก็บอกเราก็บอกอุ้ยมันก็อาจจะตกใจสุดขีดหรือยังไงหรือเป็นอาถรรพ์ยังไงที่วัดนั้นเราไม่รู้เนาะ
ใช่พี่ อยู่ คือถ้าเกิด
คนสิงห์บุรีต้องรู้ว่าชื่อวัดอะไรเพราะว่าเลยจากตัวเมืองมาหน่อยนึงแล้วก็โรงเรียนนั้นบอกให้ได้ว่าเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแล้ว เข้าไปเนี่ยโรงเรียนประจำจังหวัดจะอยู่ซ้ายแล้ววัดนี้จะอยู่ขวา
อืม คือ
คือสนามบอลน่ะก็คืออยู่ในสองฟากเลยอยู่ทั้งวัด แล้วก็อยู่เดี๋ยวนี้โรงเรียนประจำจังหวัดเขาย้ายออกมาอยู่ข้างนอกแล้วมั้งฮะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันพี่ คือ
ไม่ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกแล้วโรงเรียนเนี้ยถ้าเป็นตึกก็ต้องเก็บไว้เป็นตึกโบราณเขาบอกว่าเป็น
คือ
ไอ้เพื่อนในตุ้มบอกว่าเป็นอาคารดูแข็งแรงมากแล้วใหญ่ แบบเป็นตึกใหญ่แต่มีแค่3 ชั้นมั้ง
ครับ
แต่ว่าเขาที่เขาไปนอนน่ะไปนอนห้องหอประชุม
ฮะ คือ
ก็เลยเรื่องมันก็จะประมาณนี้ว่านั่นแหละไปมีอะไรบนโลงศพอ่ะ
เออ คือ
ก็คือเสียสติบ้าไปเลยผมถึงได้ชื่อว่าวิปลาส
ผมจะเสริมผมก็ไม่กล้าพี่แทนกลัวเข้าตัว
เสริมว่า
ไม่คือเข้าใจนะผมเข้าใจนะพี่แทนเข้าใจน้องตุ้มเข้าใจไอ้หนุ่มผู้ชายคนนั้น
ใช่
เข้าใจมาก แต่ว่าแม่มัน <tsk> ผิดที่ไปหน่อย แล้วบนฝาน่ะ
ไม่แต่ผู้ชายผมก็ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะมันกลัวเหมือนกันผู้ชายวิ่งแบบวิ่งไม่คิดชีวิตน่ะ
ฮะ แล้วฝามันน่ะมัน
แล้วป่าไม่สงสัยแล้วมันต้องรู้แล้วว่าถ้ามันหล่นโครมไปมันต้องรู้แล้วข้างล่างคืออะไรไง
ใช่ ฮะ คือตอนเข้าไปตอนแรกอะมันไม่รู้นะพี่นะไฟมันสลัวสลัวเอง
มันก็หลุดสติหลุด ใช่
แล้วฝามันก็ไม่ใช่ไม้หนาอะไรมันก็แค่ไม้อัดอะ การที่จะรับน้ำหนักคนสองคนไปอยู่บนนั้นร่วมๆสักเอากลมๆ90กว่าโลอะไม่ไหวอะ สองคน
ไม่ ป่าออสลองคิดดูดิมันมองไปมันยังไม่รู้อีกเป็นโลงมันบอกมีแค่พอดีเลยไอ้ผู้ชาย
พี่แทนครับจังหวะนั้นหูอื้อหมดแล้วฮะ
<laughs> ไป นั่นแหละมันก็บอกว่า แต่มันมืดด้วยไงที่เพื่อนบอกว่าเวลามองไปอะมันมืดแต่มันอาจจะมีแสงของงานน่ะเข้าไปลำไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยเด็กมันก็เลยเสียสติเสียดายอ่ะเสียดายเขาก็จะจบแล้วเนาะ
<chuckles> ใช่ใช่
ก็จะได้ทำงานทำการเพื่อน3 คนก็มาเล่าบอกว่าพี่ก็เลยเนี่ยเขาก็นั่นแหละเสียไปเลยอ่ะเสียคนไปเลยคือแบบไม่หาย
ใช่ คือ
รักษายังไงก็ไม่หาย
ไม่ต้องพูดถึง อะไรอาถรรพ์อะไรเลยนะพี่แทนคือโดยความเป็นจริงอ่ะใครที่หล่นไปอยู่ตรงนั้นแล้วอยู่
ใช่
นั่งทับอ่ะเบาสุดเลย
หล่นไปใช่หล่นไปกระแทกกับศพเลยอ่ะ
นะ ไปนั่งทับศพที่พูดง่ายๆว่าเน่าร่างเน่าแล้วยุ่ยมีกลิ่น
เน่าแล้วเริ่มเน่ามีกลิ่นเหม็น เขาบอกเสื้อผ้ากระโปรงอ่ะเปื้อนเลือดเปื้อนน้ำหนองหมดเลยอ่ะ
คือ ฮะ ในจังหวะ
แล้วก็วิ่งฝ่าไปทั้งนั้นรองเท้าไม่ใส่แบบวิ่งไปหาเพื่อนอ่ะเพื่อนยังไม่ให้เข้าหาเลยความเหม็นไง
จังหวะที่ยันตัวจะลุกกับพี่แทนอ่ะพี่แทนนึกออกไหมก็ต้องเท้าไปที่ล่างถูกไหมพี่
เขาบอกมึงไป โอ้ เขาจับคำไงว่าอะไรนึกออกไหมคนน่ะมันต้องจับคำว่าอะไรแต่
เออ
ขนาดนั้นก็ไม่ไหวนะป้าออสลองคิดสิ
นั่นแหละมันทำให้แบบ คือภาพที่พี่แทนเล่าเนี่ยอาจจะช้านะคุณผู้ฟังแต่ว่าโดยความเป็นจริงอ่ะถ้าเราจินตนาการอ่ะมันปุ๊บปั๊บมากเลยพอจับรู้เลยไอ้มีด
ใช่ ใกล้ผู้ชายวิ่งไปเลยอ่ะหายไปเลย
กรีด อ่า อืม
แล้วเพื่อนเขาก็มาเล่า3 คนบอกตอนรำวงกันอยู่เขาเห็นแล้วผู้ชายคนนี้รำทุกแทบทุกรอบเลย
มันต้องอย่างนั้นพี่
ไม่รู้พกเงินอะไรมาเยอะ
มันต้องอย่างนั้น
ใช่มันชอบไงคงชอบอ่ะแล้วก็คุยกันไปรำกันไปก็คงนัดแหละ
ลูกผู้ใหญ่หมู่ 8 อ่า ก็ต้องอย่างนั้นฮะมันต้องอย่างนั้น
ก็ นัดตอนเลิกไง
ฮะ
บอกเลิกเดี๋ยวไปตรงนู้นกันตรงนี้กันไอ้3 คนก็กลับไอ้นี่นัดผู้ชายไปแม้ไปไหนไม่ไปขึ้นไปบนศาลานู่น
อืม
หาที่ดีแล้วกันมืดมืดดี
ครับพี่ขอบคุณมากพี่แทนสนุกสนุก
ครับ ก็เรื่องประมาณนี้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวคราวหน้าก็จะเอาเรื่องโบราณโบราณหน่อย
ครับ
ครับ
โอเคครับพี่แทนขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ